สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรีแอปมาใหม่นะครับถอนเงินเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาทนะครับผมถอนได้สูงสุดเนี่ยถึง ห้าร้อย บาทเลยนะครับเป็นแอปใหม่นะเดี๋ยวจะสอนวิธีการถอนเงินเข้า Wallet ให้ดูนะครับว่าต้องถอนแบบไหนอย่างไรใครสนใจดูได้ในคลิปนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตนะครับในส่วนของแอปหาเงินฟรี Truemoney Wallet นะครับเป็นแอปใหม่นะเดี๋ยวจะสอนวิธีการถอนเงินให้ในคลิปนี้นะครับว่าวิธีการถอนเนี่ยต้องถอนแบบไหนกรอกอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันเลยฝากกดไลค์ด้วยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปฟรีที่ใช้ในการทำเงิน Truemoney Wallet กันก่อนตัวแอปเนี่ยผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับก็คือลงคลิปรีวิววิธีการสมัครวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับแต่เราต้องดาวน์โหลดแอปก่อนนะครับสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีตามชื่อด้านซ้ายมือได้เลยนะครับตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store นะสำหรับแอปที่ผมได้รีวิวไปเมื่อวานนี้นะครับผมเป็นแอปนี้นะครับในส่วนของแอปใหม่นะเดี๋ยวในคลิปนี้จะสอนวิธีการถอนเงินให้นะครับใครที่ได้ดาวน์โหลดตามคลิปเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการถอนเงินในคลิปนี้กันว่าการถอนเงินเนี่ยถอนแบบไหนอย่างไรใครที่เพิ่งมาใหม่อยากจะลองดาวน์โหลดดูเนี่ยพิมพ์ชื่อตามนี้นะครับดูรูปให้ตรงนะครับผมแต่ถ้าเราค้นหาไม่เจอกดลิงก์ดาวน์โหลดได้นะครับตรงคอมเมนต์ปักหมุดผมจะมีลิงก์การดาวน์โหลดแอปไว้ให้สามารถกดดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยนะครับเมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยกดเปิดแอปขึ้นมานะครับทางแอปเนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เรานะครับในส่วนของการใช้งานนะครับตัวแอปเนี่ยจะเป็นแอปต่อรูปภาพให้ถูกต้องนะตามหน้าแอปเลยนะครับให้เรากดตามรูปนิ้วที่เขาแนะนำเลยนะครับเลือกรูปภาพให้ถูกต้องลงในช่องสี่เหลี่ยมนะครับแล้วก็ตอบไปเรื่อยๆนะครับผมเมื่อเราตอบถูกแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับพอเราตอบจนครบภารกิจแล้วเนี่ยมันบอกว่าคุณเปิดกล่องใหม่สำเร็จแล้วนะครับได้รับจำนวนคะแนนก็คือเพชรให้เราแตะลงไปที่หน้าจอตรงไหนก็ได้นะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยมันก็จะเป็นการสะสมการ์ดนะครับให้เรากดต่อไปนะแล้วก็ด้านบนเนี่ยมันก็จะแนะนำในส่วนของการถอนเงินให้เราเนาะคลิกที่นี่เพื่อถอนเงินเราก็กดปิดไปนะครับจากนั้นเนี่ยมันก็จะขึ้นการเข้าสู่ระบบเพื่อรับรายได้นะครับอ่ะเราก็กดเข้าสู่ระบบการเข้าสู่ระบบเนี่ยเป็นการเข้าสู่ระบบด้วย Google นะครับหรือว่าอีเมลนั่นเองนะครับเราก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยอันนี้คือขั้นตอนการสมัครง่ายๆนะพอเราเข้าสู่ระบบมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะขึ้นหน้าแอปแบบนี้เลยสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับให้เรามากดตรงนี้นะครับผมอ่ะอันสุดท้ายนะครับด้านล่างขวามือตรงนี้ที่มีเวลาบอกนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการป้อนรหัสการอ้างอิงหรือว่ารหัสโค้ดในการรับคะแนนเพิ่มเติมในการกรอกตรงนี้เนี่ยเขามีระยะเวลาให้เรากรอกเพียงแค่สามวันเท่านั้นถ้าเราต้องการจะรับคะแนนเพิ่มเติมเมื่อเราสมัครแล้วเราก็เข้ามากรอกได้เลยนะครับรหัสโค้ดถ้ามีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้แต่ถ้ายังไม่มีดูที่ด้านซ้ายมือผมจะขึ้นรหัสโค้ดไว้ให้ ในส่วนของรหัสโค้ดตรงนี้เนี่ยจะใส่ของผมหรือว่าไม่ใส่ก็ได้ตามความสะดวกความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ตรงนี้ผมไม่ได้บังคับในการกรอกโค้ดนะ ตามความสมัครใจของเพื่อนๆได้เลย ถ้าคุณไม่อยากให้ผมได้รับการเชิญเพื่อนนะครับ ก็ไม่ต้องใส่ของผมก็ได้ อันนี้ไม่ได้บังคับเนาะอันนี้คือการกรอกโค้ดนะครับ ต่อมาอันดับแรกเลยนะครับ ผมจะสอนวิธีการถอนเงินก่อนการใช้งานในคลิปนี้ การถอนเงินนะครับ เราจะต้องมีเพชรนะครับ ก็คือเพชรแดงที่เรามีนะครับ ให้ครบตามจำนวนก่อนแล้วก็กดมาที่เมนู Withdraw ตรงนี้เลยนะครับ เมนูที่สองเนาะ กดเข้าไป การถอนเงินเนี่ยมันมีเริ่มต้นที่ สิบ บาทให้เราถอนนะครับ ซึ่งมันจะถอนได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะครับ ถ้าเราถอน สิบ บาทไปแล้วเนี่ย มันก็จะเริ่มต้นการถอนเงินที่ ยี่สิบถึงห้าร้อย บาท เมื่อเรามีคะแนนครบเพชรนะครับ เพชรครบแล้วเนี่ย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ย เราก็มาทดลองถอนดูได้เลยว่าการถอนเงินเนี่ยมันจ่ายจริงหรือเปล่า มันเข้าเร็วหรือเปล่านะครับ เราก็ลองทดลองถอนดูก่อนได้เนาะ ผมก็จะเลือกเป็น สิบ บาทแล้วกัน เพราะว่าผมขาดอีก ห้าร้อย เพชรเนี่ย ผมก็จะแลกได้ที่ ยี่สิบ บาท แต่ผมไม่แลกนะ ผมจะแลกที่ สิบ บาท ทดลองดูก่อนว่ามันจ่ายหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันเป็นแอปใหม่ด้วยนะ กดเลือกรายการนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมันบอกว่าเพิ่มบัญชี True Money Wallet ของคุณ การเพิ่มตรงนี้คืออะไรเนี่ยครับ ให้เราใส่เบอร์ Wallet หรือว่าบัญชี Wallet ของเราลงไปเป็น True Money อันแรกเนี่ยให้เราใส่เบอร์ Wallet อันที่สองก็คือยืนยันเบอร์ Wallet อีกรอบหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากนะครับ อย่ากรอกผิดเด็ดขาดนะครับ เบอร์ที่เรากรอกลงไปเนี่ยต้องเป็นเบอร์ Wallet ที่เราไปสมัครแอป Wallet ไว้แล้วนะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ไปสมัครก่อน แล้วก็เอาเบอร์ลงมาใส่ในช่องนี้ทั้งสองช่องให้เหมือนกันนะ พอเรากดบันทึกไปแล้วเนี่ยมันก็จะถามเราเลยนะครับ แน่ใจหรือไม่ที่จะทำการถอนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อย เพชร หรือว่า สิบ บาทเข้าเบอร์ Wallet ของเราที่เราได้กรอกไว้นะ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนนะครับ มันมีคำว่าเปลี่ยนบัญชี True Money นะครับ แต่ถ้าเราไม่เปลี่ยนเราก็กดถอนเงินได้เลย การถอนเงินสำเร็จแล้วคุณจะได้รับเงิน สิบ บาทภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือว่า หนึ่ง วันนะ กดยืนยันได้เลย อันนี้ผมได้ทดลองถอนให้ดูนะครับจำนวนเพชรเนี่ยถูกตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็มีประวัติการถอนเงินด้านล่างตรงนี้นะครับ ผมจำนวน สิบ บาทนะ กดเช็คดูได้นะครับ มันก็จะขึ้นเวลาการถอนเงินออกนะครับ ตามนี้เลยนะครับกำลังประมวลผลนะครับ รอการชำระเงินนะครับที่ใกล้จะสำเร็จแล้วนะ ก็คือตรงนี้มีการแจ้งนะครับ และก็มีการแจ้งเตือนในส่วนของ True Money Wallet เข้ามาแล้วด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงิน สิบ บาทที่เรากดถอนไปเมื่อกี้นะครับ ทุกคน กดถอนปุ๊บเงินก็เข้า True Money Wallet ทันทีเลย อันนี้รอไม่นานนะ มันเด้งเข้ามาแบบนี้เลยนะครับ True Money Wallet สิบ บาทที่เรากดถอนไปตรงนี้นะ เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แอปนี้จ่ายเงินจริง แล้วก็จ่ายเงินเร็วมากๆนะครับ นี่คือการถอนเงินทดลองให้ดูเลยนะครับ สิบ บาทจ่ายเงินจริงแน่นอนครับ ต่อมาเรามาทำความรู้จักในส่วนของแต่ละเมนูนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ มีอะไรบ้าง เริ่มจากฝั่งซ้ายไปขวานะ อันด้านบนซ้ายมือเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอ่าคะแนนประวัติคะแนนของเราว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากตรงไหนมาบ้าง มันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็การถอนเงินนะครับ อันที่สองเป็นการถอนเงินเข้า True Money Wallet ที่ผมถอนให้ดู อันที่สามนะครับที่มันเป็นห้าตั๋วตรงนี้เนี่ยจะเป็นตั๋วที่เรา จะเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมมีทั้งหมด ห้า ตั๋วนะครับ เรากดรับฟรีได้เลยนะครับ เพิ่มมา สาม ตั๋วนะ ตามนี้นะครับ แล้วก็การเล่นเกมตรงนี้เราก็สามารถเข้าไปทำเพื่อที่จะรับตั๋วเพิ่มได้ ดูคลิปวิดีโอโฆษณานะครับ จะได้เพิ่มนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ สาม ขีดนะครับ สาม ขีดตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหน้าโปรไฟล์ของเราไม่มีอะไร ต่อมา สี่ เมนูด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ ก็อันแรกที่เป็นรูปจอยเกม ใครที่เป็นสายเล่นเกมเนี่ยควรที่จะดาวน์โหลดเกมตรงนี้เข้าไปเล่นในการรับเพชรนะ ตรงนี้เนี่ยมีการรับเพชรอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสอง เพชร เราจะต้องกด Play Now ตรงนี้เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดลงในเครื่องของเรา พอเราดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เรากดคำว่า My App ตรงนี้มันก็จะขึ้นหน้าเกมที่เราดาวน์โหลดมา และเราก็กดเข้าไปเล่นตามระบบของเกม เล่นให้ครบคะแนนหรือว่าเล่นให้ครบเพชรแดงนะครับ แล้วก็จะได้รับเพชรเต็มจำนวนที่เขากำหนดไว้นั่นเองนะครับต่อมาอันที่สองเป็นการเชิญเพื่อน การเชิญตรงนี้เนี่ยคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็สามารถถอนเงินได้ การเชิญเพื่อนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการสร้างรายได้นะครับ กดเชิญได้เลยนะครับ ตรงนี้นะ พอเรากดเชิญเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็แชร์ไปยังช่องทางต่างๆได้หมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้คนเนี่ยเขาดาวน์โหลดต่อจากเราก็ได้นะครับ เราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ถอนเงินได้นะสำหรับการเชิญเพื่อนนะครับ รายได้เขาแบ่งเป็นสองหัวข้อนะ ตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนของรายได้ที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนหนึ่งเลย เราจะได้รับหนึ่งร้อยเพชรแดงจากการเชิญเพื่อนเมื่อมีคนกรอกรหัสอ้างอิงของคุณจากนั้นเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งเพชรในการเล่นเกมนะครับ ถึงเราจะได้รับหนึ่งร้อยมา และก็อีกข้อที่สองเนี่ยคือเราจะได้รับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนั่นเองนะครับ อันนี้คือการเชิญเพื่อนเนาะ ต่อมาการเปิดการ์ดนะครับผม การเปิดการ์ดตรงนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้รับเพชรหรือเปล่านะครับ เราก็เล่นแล้วเราก็เปิดตรงนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะต่อมาอันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นการกรอกรหัสการอ้างอิงนะครับ สามารถกรอกได้เลยนะครับ ตรงหน้าจอหลักเนี่ยก็จะเป็นการต่อรูปภาพให้ถูกต้องนะครับ การต่อเนี่ยเราก็ดูรูปด้านล่างนะครับนะครับ ต่อให้มันขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกว่าอันไหนมันควรจะอยู่ตรงไหนมันขาดตรงไหนไป แล้วก็ต่อให้มันถูกต้องแบบนี้นะครับ สังเกตที่รูปด้านบนขวาก่อนนะครับ ด้านบนเนี่ยมันขาดช่องอะไรไป แล้วก็มาเลือกด้านล่างนะ ทั้งหมดสี่รูปเนี่ยเลือกต่อให้มันถูกต้องนะ มันไม่ยากนะครับ ก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะครบห้าครั้งนะทุกคนนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ถ้าถูกแล้วเนี่ยครบแล้วเนี่ยห้ารอบเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับ ได้รับมาห้าเพชรนะ แล้วก็ทำการเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆได้เลยนะ โอเคนะครับ ในส่วนของตัวแอปนี้นะครับ ถอนเงินได้จริงแน่นอน แล้วก็ถอนเงินเร็วมากนะครับ ถอนปุ๊บเงินเข้าทันทีนะครับ ใครสนใจอยากจะลองเล่นดูเนี่ยก็ลองพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดตามชื่อด้านซ้ายมือก็ได้ หรือว่าจะทำการกดลิงก์ดาวน์โหลดตรงคอมเมนต์ปักหมุดก็ได้นะ แอปนี้จ่ายจริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ